ในภาษาอังกฤษถ้าเราอยากจะชวนคนอื่นไปเที่ยวด้วยกัน เราจะพูดยังไง โอเค พูดแบบนี้เลยนะครับ I want to invite you to travel together. I want to invite you to travel together. I want to invite you to travel together ก็แปลว่า ฉันอยากจะชวนคุณไปเที่ยวด้วยกันนั่นเอง ว่าอีกครั้งหนึ่งนะ I want to invite you to travel together ก็แปลว่า ฉันอยากจะชวนคุณไปเที่ยวด้วยกันนั่นเอง คำแรกจะเป็นคำที่ชวนไปเที่ยวด้วยกันแบบตรงๆเลย แต่คำที่สองจะเป็นลักษณะของคำถามเนาะ แต่ว่าเป็นการชวนไปเที่ยวเหมือนกัน ก็จะพูดว่า Do you want to travel with me? ก็แปลว่า คุณอยากจะไปเที่ยวกับฉันไหม Do you want to travel with me? Do you want to travel with me? ก็แปลว่า อยากจะไปเที่ยวกับฉันไหมนั่นเอง ว่าตามอีกครั้งหนึ่งนะ เราเริ่มจากคำแรกเลย I want to invite you to travel together ก็แปลว่า ฉันอยากจะชวนคุณไปเที่ยวด้วยกัน Do you want to travel with me? ก็แปลว่า อยากจะไปเที่ยวกับฉันไหมนั่นเอง โอเค อันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ